สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะมาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะสูตร1เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของรอบที่ผ่านมานะคะวันที่29เดือน11นะคะ2564นะคะว่าแนวทางที่ให้ไปนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะเข้าหรือหลุดนะคะ สูตร1เม็ดเดียววันที่29นะคะแอดให้เด่น6รอง4ไปนะคะพี่น้องจ๋า เด่น6รอง4นะคะถ้าใครเอา6นะคะไปวิ่งไปรูดนะคะก็จะได้6 7นะคะชุด6ตัวนะคะทางสปป.ลาวชุดนี้นะคะ นี่นะคะเข้าชุดนี้นะคะ ถ้าใครเอา4นะคะนำไปวิ่งไปรูดนะคะก็จะได้ล่างนะคะชุดนี้นะคะชุด4ตัวนะคะบางเว็บนะคะเพราะว่าบางเว็บก็จะเอา6 7เป็นล่างนะคะบางเว็บก็จะเอา1 4เป็นล่างนะคะ ถ้าเอา4นะคะไปวิ่งไปรูดนะคะก็จะได้ชุดนี้นะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันที่29นะคะใครได้ไปก็ยินดีด้วยนะคะ แอดก็ได้อยู่นิดหน่อยนะคะไม่ได้เยอะเนาะ ก็รับชมนะคะเพื่อเป็นแนวทางกันนะคะสำหรับสูตร2ก็เข้าดีอยู่นะคะพี่น้องจ๋า เข้าดีอยู่เนาะ สำหรับบางคอมเมนต์นะคะพี่น้องจ๋าบางคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะพี่น้องจ๋าแอดไม่ได้โกรธได้เคืองอะไรนะคะแต่ว่า แอดพูดมากบ้างอะไรบ้างเนาะแต่ว่าแอดก็ต้องอธิบายให้ฟังนะคะพี่น้องจ๋าไม่ใช่เข้ามาถึงจะเอาเลขเลยเนาะแอดก็อธิบายให้ฟังนะคะว่า สูตรไหนเข้าบ้างเนาะสูตรไหนหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋าแอดให้แค่3สูตรนะคะ ก็จะมีสูตร1เม็ดเดียวนะคะแล้วก็สูตร2นะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็สูตรเลขในตารางนะคะ ก็ แอดก็อยากพาสูตรนะคะมาแบ่งปันนะคะพี่น้องจ๋าก็รับชมนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะพี่น้องจ๋า บางท่านที่ติดตามมาก็ได้ไปปลดหนี้ปลดสินอยู่นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะสำหรับ2ตัวบนรอบที่ผ่านมาไม่เข้าเนาะเข้า00นะคะ2ตัวบนเข้า00พี่น้อง แอด หงายหลังตึ้มเลยนะคะพี่น้องจ๋าแต่ยังดียังกันไว้อยู่กัน4นะคะแล้วก็กัน6อยู่นะคะ ก็ยังดีนะคะพี่น้องจ๋าที่ได้กลับมาบ้างเนาะถ้าไม่อย่างนั้นนะโอ้ยถ้าเอาแต่ ตัวนี้นะคะพี่น้องจ๋าใครจะไปทำเข้าเนาะ นอกจากเข้าเด่นเม็ดเดียวนะคะ0เนาะแต่นี่ก็เข้าอยู่เข้าตัวหน้าเนาะเข้าเลขล่างนะคะ ไปลุ้นต่อนะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะพี่น้องจ๋าเฮงๆรวยๆนะคะ1นะคะ ธันวาคมนะคะ12นะคะ2564นะคะกับแอดเพียรนะคะ พารวยนะคะก็เอาที่ตัวเองชอบนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะแอดไม่ได้บังคับนะคะแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนการพนันนะคะ รับชมอย่างมีสตินะคะบางงวดก็เข้านะคะบางงวดก็เข้าบางงวดก็หลุดเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋า ไม่มีใครเก่งทุกงวดนะคะ ไม่มีใครเจาะเข้าทุกงวดนะคะต้องมีหลุดบ้างแหละเนาะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ ถ้าเข้าทุกงวดรวยแน่ๆนะคะลาวพัฒนานะคะสูตร1เม็ดเดียวนะคะ แอดไม่ต้องไปทำงานงอกงอกงอกนะคะในสวน ทำแต่หวยเล่นแต่หวยก็พอเนาะรวยแน่ๆไม่ต้องทำงานตากแดดตากลมเนาะบ้านแอดก็เป็นชาวสวนนะคะ สวนทุเรียนสวนยางนะคะ ถ้าช่วงว่างๆนะคะแอดก็มาลงคลิปให้นะคะคำนวณลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันนะคะเพื่อเก็บไปเป็นแนวทางเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ค่อยผ่านนะคะเจาะให้บนล่างนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะดูสูตรด้วยนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้แอดไม่ได้พูดเหมารวมนะคะแค่อยากแบ่งปันนะคะไม่ได้เหมารวมทุกท่านนะคะบางคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอด อย่างดีล้นเลยนะคะพี่น้องจ๋าได้มีกำลังใจทำต่อไปเนาะ ถามว่าแอดได้อะไรไหมแอดก็ไม่ได้อะไรนะคะ ไม่ได้อะไรเนาะจากการทำคลิปนะคะ ก็ได้ค่าขนมบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะจากการทำช่องเนาะ ถ้าใครอยากได้ไปแล้วนะคะถ้าใครอยากแบ่งปันนะคะค่าน้ำชากาแฟนะคะก็ทักมาได้เนาะใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เด่นนะคะ วิ่งรูดนะคะ ขึ้นอยู่กับใจนะคะว่า พี่น้อง คิดยังไงนะคะ เอาแค่ให้ตัวเองแบบ ผ่านไปได้แอดก็ดีใจด้วยนะคะเหมือนกับแอดทำบุญอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าเหมือนกับแอดได้แบ่งปันสูตรนะคะแล้วสูตรเข้าเนี่ยเหมือนกับแอดทำบุญได้สำเร็จนะคะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องคิดยังไง ก็บ่นไปตามเรื่องนะคะ แอดแก่แล้วนะคะ ว่าไปแอดก็ได้เนาะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ วันนี้แอดให้เด่น5นะคะ รอง4นะคะ เลขวิ่งรูดนะคะแอดให้3เม็ดเดียวเนื้อนะคะก็คือ5เนาะ รูด5 4 1นะคะ รอบที่แล้วแอดให้วิ่งรูดเปล่าให้เนาะให้ไป4ตัวนะคะ เข้า2ตัวเนาะรอบนี้ให้3ตัวพอนะคะ ไม่สม่ำเสมอนะคะบางงวดแอดก็ให้แค่ บางงวดแอดก็ไม่ได้ให้เนาะสำหรับเลขวิ่งรูดบางงวดแอดก็ให้นะคะบางงวดก็ให้3บ้าง4บ้างนะคะแล้วแต่คำนวณได้เนาะ ก็จะพารูดเลยนะคะ50นะคะแล้วก็จะเน้นตัวที่ชอบให้เนาะ51นะคะ52 53 54 55 56 57 5 58 59นะคะ ได้ตัวชอบแล้วไปกลับนะคะ บนล่างนะคะ ฝนตกเสียงดังมากเลยข้างนอก เม็ดเดียว5เนาะพี่น้องจ๋าเม็ดเดียว5นะคะ ตัวชอบนะคะ50 51 52 54คือมักหาแท้เนาะพี่น้องงวดนี้55 58นี่ไม่ค่อยจะเห็นเนาะไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ6คู่เลยแล้วเนาะ6คู่7คู่เลย5 6ชอบมากเลย5เนาะงวดนี้นะคะ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าและก็มีหลุดนะคะพี่น้องจ๋ารับชม เพื่อเป็นแนวทางเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุขนะคะร่ำๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชื่นชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ